อุ้ยโอ้ตก โอ้ย โอ้น่ะท้องไฟอยู่น่ะ
ปลาก็ขึ้นหลายเด้อ
โอ้ยตกบ่ถึง โอ้ขึ้นนะ ที่เขาขึ้นอยู่ โอ้ยดูแล้วต่อดูบ่ดูเลี้ยวดูเลี้ยว ดูนะครับ ปลาอะไรเอ่ย โอ้ยมาแล้ว มีไซส์ด้วย มีไซส์ด้วยอุ๊บ วู้ฮู้ มาแล้วครับคนหนึ่งแต้ม ท่านไซส์สวยๆมาแล้ว ไหนลูกอาปากสิ อาปากสิ เฮ้ย เลยครับผมปลาช่อน บ่ลูกบ่นี่ครับผมปลาไซปลาช่อน ไซสวยๆสุดยอด ฝากผลงานด้วยนะครับ ไม่นะไม่นะ
มาอีกแล้วครับ
ไม่รู้สิ โอ้มา
เอายกบ่
ยกเลย จับเดี๋ยวไปจับจอม ใส่อ้วนๆ โลกลัวน่าจะโลหะ
น่าจะประมาณนั้น
อืม เดี๋ยวผมใส่ปลา โลห้าโลหกน่าจะมีสุดยอดไปครับ น้องได้มา เอา
ปลาทู
มาแล้วปลาทู สุดยอด ใส่สวยๆสุดยอดครับผม โอเค